หัวตะลุนนี่เขาเนาะ
บ้านขอนตะโมงอะโลด
เจอตะลุนนี่เขา กำลังงามๆเลยพี่น้อง งูพี่น้อง
งามคัก
สองดอกงามๆเลย
สีโค้ง
เต็มเม็ดเต็มมือเลย ดอกกำลังงามเลย
พี่กับน้องพี่น้อง
เห็ดเผิ่งพี่น้องดอกใหญ่เลย
จ้ะพี่น้อง
อู้ขาไหม ให้พี่น้องเบิ่งขาดู ใหญ่คักใหญ่แน่ สมบูรณ์เต็มที่เลยเด้อครับ
งามแฮงเนาะ
วึบ
โอ้ ขาใหญ่จ้ะ
น้อยโพด เฮ็ดแต่น้อยโพด อู้ ขายาวขนาด ขายาวเนาะ
บ่มีจัก 10 ดอกไหมเนาะ
บ่ เอาอย่างที่ดอก ขาดู ไข่ก็มีด้วยเนาะ
สวัสดีค่ะพี่น้อง
สวัสดีครับผม เจอกันอีกมื้อเนาะครับ
จ้ะ
เข้าป่าเก่าเด้อพี่น้อง มื้อนี้แดดดีครับ มื้อนี้แดดดี เฮ็ดสิดีหรือบ่ดี <laughs> มื้อนี้ก็เข้าป่าอำเภอเชียงคำ จังหวัดพะเยาเก่าเด้อพี่น้อง ก็บ่ทันได้ไปทางใดดอก ก็อยู่แถวๆนี้กัน
มื้อนี้วันที่ 17 สิงหาเด้อ
แม่นครับ จ้ะ 17 สิงหา เมื่อวานผู้ใดโชคดีแน่เนาะ ผมก็ถืกกันเด้อพี่น้อง ถืกสองโต ถืก 24 บ่ได้ถืก 42 <laughs> ซื้อลอตเตอรี่ที่ใดเนาะ จ้ะ ซื้อ 24 บ่ได้ซื้อ 42 พี่น้อง นี่เขาว่าซื้อเลขบ่กลับเนาะ
ตับแตก
มื้อนี้ ซื้อเลขบ่กลับตับแตกพี่น้อง ซื้อลอตเตอรี่ดอก บ่ได้ซื้อหวยใต้ดิน แต่มื้อนี้ก็มาลุ้นเข้าป่านำกันเด้อพี่น้อง เฮาสิหมานบ่หมาน แต่เบิ่งสิหมานบ่หมานเด้อพี่น้องมื้อนี้เนาะ มาลุ้นนำกันเด้อพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมเด้อครับ ไปพี่น้องไปลุ้นนำกันครับผม เอามาแล้วพี่น้อง
โอ้ ไข่เห็ดระโงก
ไข่ระโงก
อยู่ข้างทางเลยจ้ะ
ระโงกขาวเด้อครับผม
ระโงกสิออกแล้วเนาะ
สิออกเขาออกแล้ว มันสิออกเขาออกแล้ว
อุ้ย
ไข่ใหญ่เลย
ระโงกขาวเลยพี่น้องเลย
ประเดิมประเดียว
มันหมานเด้อ
ประเดิมคลิปด้วยเห็ดระโงกขาว ใส่ใบตองเขา หาห้องตะกร้านะ เอาใบตองรองก้นตะกร้าหน่อย ใส่ เอาดอกบานเจ้าน่ะ
กำลังบ้าน
กำลังบานนี่เนาะ เก็บเอาโลดแล้ว
มันสิ
กำลังบาน
มันสิมานแล้วบ่
เอา
บานน้อง
อันนี้ไข่เห็นบ่
ไข่
ถึง ถึงโคนบ่
ถุงเท้าเขาออกเลยเด้อ
เอาออกเลย ไข่ มันสิมีอีกอยู่บ่ ต่อ ปวกไฟเด้อครับ ปวกไฟหรือว่าปวกแดงเนาะ
ปวกแดง ปวกฟานจ้ะพี่น้อง หลายชื่อ
หลายชื่อโพด
มาออก
ดอกจุบๆ เนาะ
ปูนปวกเนาะ นี่ดอกนี้งาม
ดอกนี้งาม
มันกำลังบานเนี่ยนี่นะคะ
เสียแต่ออกหน่อยโพด เสียแต่หน่อยโพด อู้ ขายาวอะไร เอ้ย ขายาวเนาะ
บ่มีจัก 10 ดอกแน่เนาะ
โอ้ย เอาอย่าง 10 ดอกจัก 100 ดอก ดอกสดๆ ไปใส่ถุงซีนเนาะ ซีนไว้ไหม
น้อยแท้ บอกหลายๆ เนี่ย มันขาแม่
ราคามีหมู่เขานำหมู่นี่แหละ
เนาะ
รุ่นๆ พี่น้อง เดี๋ยวพอได้แกงอยู่บ่มื้อนี้ เพิ่ง
เพิ่งขาขนจ้ะ
ขาขนตัวนี้แล้วแซ่บพี่น้อง เก็บปวกไฟ เก็บปวกจิกพี่น้อง จะได้บ่ล่ะ ก็ยัง
ดอกแข็งอยู่ตัว
แข็งอยู่บ่
จ้า
เก็บเล็กผสมน้อยเนาะ
ส่ำนี้นี่ป่นเด้อพี่น้อง หมกป่นเด้อจ้านี่ โอ้ย จะมันแซ่บ อ่อนเนาะ
นี่ได้บ่
ตัวใดเขาอันนี้ก็บ่ต้องเอา แสดงว่าตัวนี้ได้อยู่ แข็ง
แต่เห็ดปวกนี่ขาเขาเหนียวเด้อครับ ถึงว่าเขาสิล้มแต่ว่าขาเขาเหนียว เขามีความเหนียว
คันบ่บานก็บ่เห็นได้นี่
แม่น
ใบไม้เขาหนา
จะน้อยเดือนหน้าแล้วพี่น้องเห็ดปวกออก ปีที่แล้วก็เก็บเห็ดปวกเดือนหน้านี่ครับ เดือนหน้านี่
อยู่บุรีรัมย์เนาะ
อยู่อีสาน อยู่บุรีรัมย์พี่น้อง เก็บซะจน เก็บจนคอหักคอหอย
โอ้โห น้ำท่วม
ได้บ่ แต่ปีนี้น้ำท่วมเบิดคือว่าแล้ว
น้ำท่วมป่า
ป่าที่เคยเก็บปีแล้ว ปีนี้น้ำท่วม 100% เลยเด้อครับ พี่แม่เขาออกมาห่างกันเป็น แต่เสียเบิดเนาะ โอ้ ปุ่น ปุ่น ปุ่นนะพี่อาจจะได้อยู่ เปื่อยเบิดเลย
พี่น้อง เอาแต่ตัวใดเด้อจ้ะ หมกป่นเด้อ
พี่ ตัวนี้จังสีของงามอยู่นี่เนาะ
โอ้ย เป็นซ้ำนี่
สบายพอดี
มาเห็ดปวก
ได้บ่
ได้ เห็ดปวกขาวใหญ่นี่จ้ะ
เจอกันตอนเฒ่าดีกว่าเจอกันตอนเน่าเนาะ
แม่นค่ะ นี่บ่ทันเฒ่าได้นี่
บ่เฒ่าครับ พอดีกิน
นุ่มๆ
แต่สิน้อยก็พอเรื่อยๆอยู่เด้อพี่น้อง เห็ดปวก โอ้ มีแต่เก็บเห็ดปวกนำหมู่เพิ่นละ ตะกี้เบิ่งแต่อันสาวเจยกับป้าฝนเขาเก็บเนาะ สาวเจยเขาเก็บเห็ดปวกเขาส่งรูปมาให้เบิ่งกินได้บ่อ้ายเขาว่า <laughs> โอ้ย อย่าเป็นเยอะๆ อย่าเป็นอยากอ้างเนาะสาวเจยเนาะ
โอ้ย
เออ เห็นแล้วเอานี่หลายเติบเด้อพี่น้องเห็นบ่
โอ้ย
เออ
อุ้ย หลายเติบอยู่ค่ะพี่น้อง
เปิด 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 สาวเจยเก็บเห็ดปวกขาวแต่ดอกจุ่มๆ ส่งรูปมาให้เบิ่งกินได้บ่อ้ายเขาว่า
ตัวนี้เน่า
สาวเจยบ่จักเห็ดปวกบ่ส่งรูปมาให้เบิ่ง เหลือตำป่นเนาะ
ลกเอาเลยเด้อพี่น้อง
บ่ได้งัดยากเลยพี่น้อง เพราะว่าขาเขาเริ่ม
เพราะว่าเขาสุดแล้ว
เขาสุดแล้ว
ขาเขาสุดแล้ว ถ้าดอกบานนี่ตกไปงัดเลยจ้ะ ดอกจูมนี่จะงัดค่ะ เพราะว่าขาเขาบ่ทันขึ้นจากดินเนาะ
ได้ป่นอยู่พี่น้อง
ดี
เออ ปวก โอ้ คืออยู่พี่น้อง
ขาเขาสุดส่ำนี้เลย ง่าย
แต่เห็ดบานแล้วเด้อพี่น้อง มีคนคอมเมนต์ว่าเสียงบ่าวเชิดคือเสียงหยังก่อน เสียงตาหนาบ่ แม่นบ่
ช่องตาหนาแชนแนล
ตาหนาแชนแนล ฟังเบิ่งเสียงคือกันอีหลี <laughs> ผมก็นึกว่าเสียงผมเด้ ฟังไปฟังมา เห็ดปวกมันบานพี่น้อง ตำแจ่วกะแซ่บ ต้มไอ้แกงจืดเนาะ ต้มจืดเนาะ
แกงจืดกระดูกหมูเด้อพี่น้อง น้ำหวานไปช่วย
น้ำหวานแล้วนี่ เหลือเต็มกระตาไว้
เอาถอดเอาเลย
ถอดเอาเลย เก็บบักหนึ่งนี่เด้อพี่น้องนี่
หมู่หนึ่งเด้อพี่น้อง
เขาก็เป็นหมู่ละสี่สหาดอกเนาะอยู่ใกล้กันเป็นจุ่มเป็นกลุ่มอยู่
จ้า
ซ้ำนี้ก็ถือว่าหมานแล้วพี่น้อง
ไกลๆนี่
ขั้นแรกไปพอเห็ดปวกแดงก่อนเห็ดปวกไฟสี่ดอกแล้วมาเจอเห็ดปวกกิ๊ก
หมู่เดียวเด้อค่ะ หมู่หนึ่งเดี๋ยวสิมีหมู่สองบ่พี่น้อง
แม่นฮอดหมู่แปด <laughs> ไปลุยต่อพี่น้อง
เหลืองขาขนจ้ะพี่น้อง สาดเด้อจ้ะ
นี่เห็ดระโงกเหลือง
งามงามสามดอกที่จุ่มหน่อย
กองกันอยู่
ออกน้ำโพนจุ่มปวกหน่อยเนาะ
ก็บอกอ้อมโพ่นเนี่ยเนาะงามเนาะพี่น้อง ระโงกเหลือง กำลัง
เขาดัน
กำลังสิบาน กำลังงาม
เสื่อมแล้วงาม ช่วงนี้กำลังแกงเสียบอยู่พี่น้อง
นี่
ลูกหน่อยขึ้น
แคระ
ขาวเด้อจ้ะพี่น้อง
ดอกบ่ค่อยใหญ่เนาะ ป่านี่ความชื้นมันหลายโพดเนาะ ชื้นแห้งโพด ต้องให้แห้งๆกว่านี้จักหน่อยเด้อพี่น้องเห็ดสิออกดี เห็ดไข่
ไข่
ออกในภูเขาเลย ภูเขาหน่อย
ไม่ได้ดอกนึงกำลังดัน
งามเนาะ ผักสาดด้วยครับผม ดอกยาวๆคล้ายๆเห็ดเผิงนกยูงด้วยครับ
โอ้ยพี่น้อง นี่งามแห้งเนาะ
เวลาไปต้มนี่งามๆเลยพี่น้องสีเหลือง
เหลืองหุ้ย
ดอกนี้จะหล่มเนาะ
นกยูง
เขาหนักแห้งเขาหล่ม
เขาหนักหัว
หนักหัว หัวใหญ่โหด เห็ดไข่นะ
เห็ดไข่
ป๊าด ดอกนี้เลยพี่น้อง
พ้อกันตอนเฒ่าอีกแล้วจ้ะ
อันนี้เอาบ่ได้เลย สูนบ่ได้เลย
บ่ได้เลย
ป๊าด พี่น้อง
ไปจูบเอาหน่อยๆ
เอาจูบหน่อยๆ เอานี่ เอาไปโลด เนาะ บ่มีคนมาเลยบ่
ยังว่า
ดอกบักใหญ่เลยพี่น้องเนาะ
โคนแป้นกับแป้น ปืนฟังทีก็มี ไข่สิออก
กวนนี่พอดีเนาะ เออ ซั่นนี่ อุ้ย หอม
หอม
หอมเห็ดไข่เฒ่าอีหลีเลย หอมคักหอมแน่
ดอกน้อย ดอกเน่าก็หอมหอมเลย
หอมอีหลี รุ่นนี้แล้วไปใส่ใบตองหมกเนาะ หมกแล้วก็
ล้างบ่ได้ดอก
ล้างบ่ได้
โรยเบิด
ให้สำรวจเบิ่ง เพราะว่าเอาบ่ได้อยู่แล้ว ขาบักใหญ่พี่น้อง
แค่มาแต่ไกลเห็นเกิดขึ้นเสียดายเนาะ นี่ข้าวแป้งเด้อจ้ะพี่น้อง ตาพี่น้อง
มันก็กินแล้ว ดอกนี้ใหญ่เนาะ
ดอกเดียวจ้ะ หมู่พวกบ่มีเด้อ
ดอกกับไข่
กับไข่หนึ่งค่ะพี่น้อง
ดอกน้อย หมดเลย
สีขาวก็บ่แม่นขาว สีเหลืองก็บ่แม่นเหลืองพี่น้อง
ใส่พันธุ์ผสมเนาะ
สีไข่ๆ
ได้บ่นั่น
หมดก่อน
เนาะ หมดก่อน นกยูงสองโตแล้วพี่น้อง อีกตัวหนึ่ง
กำลังบานเด้อ
กำลังบาน หมานอยู่เด้อพี่น้อง เห็ดละโงกได้ปวกได้เห็ดเผิ้งอยู่เด้อมื้อนี้ ไปเฮา
ลุ้นกันต่อจ้า
ต่อเนาะพี่น้อง เผิ้งเหลืองเด้อพี่น้อง
กำลังโผล่พี่น้อง <laughs> ดอกแรกค่ะ โอ้
นกยูงใหญ่
บานพี่น้อง สีโค้ง
เนาะ กำเต็มเม็ดเต็มมือดี
เผิ้งนกยูงเด้อจ้ะ
ขาวพี่น้อง ไข่ก็มีตัวเนาะ
แม่น ก็ออกจ้ะ ออกห่างๆ เนาะ
ห่างๆ
ค่ะ
พาพี่น้องไปเที่ยวแม่ฮ่องสอนจักมื้อแล้วพี่น้อง นี่มันไปล่ะ ขาว กำลังสิออกบ่เนาะ
เขาใหญ่ตัวพี่น้อง มึงอ่ะ มันคาฮากไม้ค่ะ ขึ้นบ่ได้
อู้ เห็ดตุกปุกอยู่เนาะ
อู้ ผึ้งข้าวเจ้าพี่น้อง พี่ มันก็ออกเป็นหมู่ดีกันนะ
ข้าวเจ้า ดอกใหญ่ดอกหนาเด้อพี่น้อง
นี่ดอกนี่ ผึ้งข้าวเจ้าเด้อจ้ะพี่น้อง ดอกงามๆเลยค่ะ
มาพ้อ มารถกับสาวนิดพอดีพี่น้อง หมอลำดังเขาอยากมาสวยๆจัง <laughs> หมอลำดังออกโตสวย
สวยเสมอค่ะ
สวยเสมอ
สวยเสมอเลย
ขนาดนี้บ่เคยเศร้า
อย่างไข่นะ ไข่ระโงก ขาว
เห็นเลยเนาะ
เห็นเลย นี่สิรอให้มันบานจักหน่อยมาเอา
เก็บเด้อ ผมสิเก็บเลยนี่
มีคนถ่ายญาติอยู่ด้วยนั่น
นั่น
เฮ้ยพี่
มาถ่าย
แอบถ่ายแล้ว
น้องพี่น้อง
โอ้ ตัวนี้แก่ชรา
ชราภาพเลยค่ะ ตัวนี้ก็คือกันจ้ะพี่น้อง
ชราแล้ว
คือเชื้อเลย สิได้อยู่เนาะตัวนี้เนาะ
ได้อยู่ เป็นเดือนพี่น้อง ดอกงามๆเลยครับ
มันแต่ขาเหลือง
แต่ขาพี่น้อง แต่ขา
เออจ้ะ
ปกปิดเจ้าของบ่มิดเนาะ จงขาไว้เขาก็แนมเห็นแล้ว วึบ โอ้ย งามงาม เอาเลย
งาม สวยงามพี่น้อง
จะตัดออกหลายขา เสียดาย <laughs> จะหายาก ผึ้งเหลืองขาคนเด้อครับ ลูกเหลืองพี่น้องแต่ดอกบ่ค่อยใหญ่เด้อครับ
ดอกเดียวเนาะพี่น้อง บ่มีหมู่เลยจ้ะ
ขาว ตัวนี้บ่ค่อยใหญ่เนาะ
ขาวนี่บ่ใหญ่ บ่ใหญ่บ่แห้งนะ
ตัวนี้เหลืองบ่
ขาว
บ่
หมานแล้วพี่น้อง
หมานแล้วบ่
หมานแล้วจ้ะ
โอ้เห็ดเผิ่งดอกบักใหญ่เลย
เผิ่งข้าวเจ้าจ้ะพี่น้อง
อู้ขาไหม ให้พี่น้องเบิ่งขาดู ใหญ่คักใหญ่แน่ สมบูรณ์เต็มที่เลยเด้อครับนี่
เนาะ อู้ยเห็ดเขาไข่เด้อจ้ะพี่น้องเขาไข่ขาวค่ะ ไข่ขาวใหญ่เนาะ
ดอกบาน
บาน
กำลังบานเนาะ
ใกล้ๆกันนี่แหละจ้ะ นี่กำลังบาน
เออละโงกใหญ่ละโงกใหญ่
ดอกเดียวจ้ะ ขาวข้าง
เคอเลยอยู่
อุ้ยเนาะ งามคักงามแน่
พอตะลุนนี่เขาเนาะ
ตั้งขอนตะโมงเอาโลดพี่น้อง
เจอตะลุนนี่เขา
เบิ่ง
กำลังงามๆเลยพี่น้อง
มันมีจักหาดอกแล้วเนาะบ่มีหมู่มีพวกเลยจ้ะ
โอ้ขาว
โอ้ขาว
ยัง
แม่ง
เจาะแห้งเนาะ
ตัดออกเลยจ้ะ
ตัดออกโลด
เอาออกเลยเนาะ เอาไปก็เอาถิ่มซื่อ
เอาไปถิ่มให้เขา
ถิ่มในป่าดีกว่า
ไข่หนึ่ง เป็นสาดได้ครับ เพิ่งข้าวเจ้าเด้อพี่น้อง
โอ้
งามเด้อนี่
กำลังบานนี่พี่น้อง
นี่เพิ่งสาดเด้อครับ
พี่น้อง เผิ้งสาดเด้อจ้ะ ขาเขาสิมีรสชาติ ดอกเขาสิหวานเด้อพี่น้อง หวานหอม นี่ได้ดอกหนึ่ง
นี่อีกสองดอก
มีสองดอก มาแต่มีดอกเดียว อยู่ใต้ใบตอง
เผิ้งหวาน
หวาน เหลืองขาขนจ้ะ
เหลืองขาขน
แม่น เขาออกบ่ค่อยอันนี้เนาะ
เก็บไปเก็บมาก็ส่งสิเต็มตะกร้าอยู่เด้อพี่น้องมัน
ส่ง มื้อนี้ส่งหมาน
ส่งหมานอยู่ ดอกบานๆ เบิ่นๆ เขาเนาะ จุ่มๆ ก็มี บานก็มี พี่น้อง มื้อนี้แดดดีครับมื้อนี้ ฮ้อนเป็นตาหน่าย <laughs> ลุ้นกันเรื่อยๆ เด้อครับ อิหยัง นี่ละโงก ละโงก ปะ ปัดหนาเลยเฮา อิหยัง ว่าหยังก่อ บ่ ห่างๆ บ่เห็นดอก มันห่างๆ ดอก บ่เห็น
สวยแล้วจ้ะ
กำลังสิบานเด้อ
เอ้ย แซ่บๆ เลยพี่น้อง รุ่นนี้
นกยูงดอกนี้งามๆ แล้วกำลังขึ้น จะรุ่นนี้งาม
เนาะ
นี่ส่งได้ละโงกอยู่เด้อ
ส่งมาละโงกจ้ะ อู้ สองดอกนี่สวย
โอ้
งามงาม
เห็น ตามพี่น้อง เห็ดเผิ้งกัน ดอกกำลังงามเลย
พี่กับน้องพี่น้อง
ผัวกับเมียบ่ เห็ดไข่เด้อพี่น้อง
โอ้ มันสองหินเนาะ
สมพ่อมีเจ้าคมเนาะ
ขูดกับหินขัวก็ขัวกันพี่น้อง ผึ้งเหลืองเด้อจ้ะพี่น้อง
เผิ้งยักษ์พี่น้อง ดอกนี้ 200 ไผสิซื้อ
ว้า
ใหญ่คักใหญ่เนี่ย แต่ว่าแก่แล้วพี่น้อง เฒ่าแล้ว ใหญ่เนาะ เอ้ย
มีหมู่มีพวก ว่านี่ดิ
เออ นี่
เพิ่งเขาเจ้า
นี่หมู่นี่ ผู้นี้หมู่ มีหมู่อยู่
อุ้ย
มันหมู่ดอก
หลายดอก
ลูก อันนี้ลูก
หลายดอกอยู่พี่น้อง
เพิ่งเฒ่าแล้วก็มีเนาะ
โอ้ย มันก็เฒ่าแล้วนี่ค่ะ บ่ได้ดอก
บ่ได้ บ่ได้ โอ้ ดอกเส้น เออนะ นี่ดิ ตะปุอีก นี่
เขาเป็นหมู่ดีเลยเพิ่นเนาะ
เป็นหมู่ดี
เอ้ย
แต่บ่มีหมู่ มีอยู่ โอ้ ดอกงามครับ
ได้เวลาออกจากป่าแล้วเด้อ
ได้เวลา มื้อนี้หมาน หมานเด้อพี่น้องนี่
หมาน
ปากกระตาเบิ่งกว้างๆ อุ้ย เห็ดเนาะ เห็ดชุดนี้
งามๆ เลยค่ะ
เห็ดชุดนี้สิเดินทางไปทางไหนเนาะ ชลบุรีบ่
สวยๆ เลยค่ะ มื้อนี้พี่น้อง
งามเลย
จ้า มื้อนี้หมานจ้ะ มื้อนี้ถือว่าหมาน หมานแฮงอยู่พี่น้อง
เนาะ จ้ะ ตามสภาพเนาะ ก็ถือว่าได้อยู่ดอกพี่น้องเนาะ
จ้ะ เห็ดเผิ้งเห็ดละโงกค่ะ
ถ้าเบิ่งหมู่สาวนิดกับบ่าวรถเขาก็สิมา เดี๋ยวเขาสิได้บ่ น่าจะได้คือกันแหละ บอกแวมแวมอยู่แหม
เดี๋ยวก็มา
เดี๋ยวก็มา เดี๋ยวก็จะได้ออก เดี๋ยวกลับบ้านแล้วพี่น้อง ช่วงนี้ก็บ่ายโมงสิบ่าย 2 แล้วเด้อครับนี่ นี่ก็มาแต่เช้าอยู่มื้อนี้ ประมาณ 2 โมงแล้ว แดดดีคักมื้อนี้ ได้แดดสิล่ะพี่น้อง เห็ดเขาสิออก เห็ดออกดี
เอาเนาะ
เออ ถ้าฝนตกพร่ำเพรื่อนี่บ่ออกเด้อครับเห็ด นี่พี่น้อง
งามคัก
สองดอกงามๆ เลย
เผิ้งนกยูงเด้อจ้ะ
เผิ้งเหลือง
เผิ้งเหลืองขมิ้นเด้อจ้ะ โอ้ยแล้ว เผิ้งสาดเด้อจ้ะพี่น้อง โอ้ย กำลังงามเลยจ้ะ เผิ้งเหลืองขาขนจ้ะพี่น้อง
ไป อู้ ปาด แนมเห็นตะไกลเลยพี่น้อง
ดูว่าแต่บ่มีหมู่แหม
เนาะ เห็นแต่ละดอกแต่ละดอก
แม่น
แต่ดอกใหญ่นี่เห็นเป็นดอกเป็นดอกเนาะ
เนาะ เขาบ่ค่อยเป็นหมู่เลยค่ะ
แต่หมู่น้อยๆ เห็นสองสามดอกอยู่ ดอกงามเลยด้วย
สีโค้ง
เนาะ กำเต็มเม็ดเต็มมือดี ผลงานเฮามื้อนี้ มาตรฐานเด้อพี่น้อง
<laughs> มื้อนี้หมานคักค่ะ
ส่งคืออยู่มื้อนี้เนาะ จ้า ได้เห็ดระโงกงามๆอยู่เด้อครับ ระโงกขาวเนาะ เห็ดเผิ้ง
เต็มตาพอดีเลย
เห็ดเผิ้งก็สามสี่ชนิดเนาะครับ เห็ดตะไคร้
เหลือง เผิ้งนกยูง
เห็ดปวกข้างล่าง
จ้า เผิ้งข้าวเจ้าจ้ะ
แม่นครับผม มื้อนี้ก็ถือว่าหมานอยู่เนาะ สาวจิมเนาะ
หมานค่ะ หมาน หมาน
มื้อนี้เป็นที่น่าพอใจอยู่
จ้า เห็ดก็งามงาม
แม่นครับผม
เพราะว่าเขาบ่ถืกฝนเนาะ
แม่น ถ้าเห็ดถืกฝนมันสิบ่เป็นตาเบิ่งดอกพี่น้อง
จ้า นี่เห็ดงาม
มันสิบ่งาม
เดี๋ยวก็มื้ออื่นก็มาลุ้นนำกันเด้อ
แม่นครับ ค่ะพี่น้อง ลุ้นเนาะว่าสิอยู่ทางใด มื้ออื่นสิไปหม่องใด
จ้า สิหมานบ่ สิได้หลายได้น้อยเนาะ
แม่นครับ ต้องไปนอนคิดเบิ่งก่อน มื้ออื่นสิไปทางใด <laughs> แต่ละมื้อต้องคิดเบิ่งก่อนพี่น้อง เดี๋ยวแจ้งมาจั่งสิรู้เนาะว่าไปไสมาไสเนาะ เดี๋ยวเข้าบ้านเด้อพี่น้อง ช่วงนี้ก็บ๊ายบายแล้วครับผม มาแต่เช้าแล้ว เริ่มสิหิวข้าวเที่ยงแล้วเด้อบัดทีนี้
จ้า
แม่น ไปพี่น้อง เดี๋ยวเข้าบ้านนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์เด้อพี่น้อง ขอบคุณทุกการติดตามครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจ
งาม
เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ